สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ ทางช่อง woy-y tv YouTube หรือว่า YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเรานะครับไม่ปกติ ทั้งการเมือง การเมืองที่ไม่ปกตินี่คือฝ่าย ที่บริหาร ทำให้มันไม่ปกติเองก็คือฝ่ายคุณ อนุทินนั่นแหละ เพราะ มุ่งหวังแต่การหาเสียง แล้วมันสวนทางกับความเป็นจริงทุกวันนี้ก็คืออะไรครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นทาง ภาคใต้ น้ำท่วมหาดใหญ่ ไปหลายจังหวัดครับหลายอำเภอหลายหมู่บ้าน เข้าใจว่าเฉพาะหาดใหญ่ที่เดียวนะครับไม่รวมจังหวัดสงขลานะฮะเป็นแค่อำเภอหาดใหญ่และก็ตำบลล้อมรอบนี่นะครับ มีคร่าวๆนะ ประชาชนหรือว่าราษฎรอยู่ประมาณสี่แสนกว่า สี่แสนกว่าชีวิตสี่แสนกว่าคนนะครับ น้ำท่วมครั้งนี้นะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ย ขาดอะไรครับขาดการเมเนจการบริหารจัดการขาดการวางแผน ขาด การวางแผนนี่สำคัญที่สุดการบริหารจัดการนี่สำคัญที่สุด ไม่มีใครเป็น center ไม่มีจุด center ตรงไหน นะครับ สั่งงานสับเปะสับปะ นะครับไม่มีใครเป็นผู้บัญชาการคนนั้นก็สั่งคนนี้ก็ใช่คนนั้นก็ใหญ่คนนี้ก็เกรงใจ คือ มันเลอะเทอะและก็เละเทะ พูดง่ายๆถ้าเป็นงานวัดก็เป็นสัมมาเลเทแกบสัมมาเลเทเมา น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้นะครับณตอนนี้ที่ยัง ยังไม่ลดอยู่เนี่ยซึ่งภาคอื่นเขาประสบกับความหนาว หรือบางจังหวัดก็ได้รับความ ความหนาวที่พอดิบพอดีกำลังเชยชมกับบรรยากาศอยู่ ความหนาวขึ้นมาทางทางภาคเหนืออีสานกลางนี่เท่าไหร่ ฝนมันก็เทลงไปทางภาคใต้เท่านั้น แต่สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำใจของคนไทย เหนือสุดพุ่งลงไปใต้สุด อีสาน กลางเหนือทุกคนเนี่ยรวมสภาพกำลังกันไป นะครับบางคนก็ไปผ่านศูนย์นี้ไปผ่านศูนย์นั้นส่งไปให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวภาคใต้อำเภอหาดใหญ่ที่ประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่เห็นตอนนี้นะครับ ของการบริหารจัดการที่ผมพูดไปแล้วนะ รองนายกรัฐมนตรีรองคุณอนุทินเนี่ย เขาเรียกว่ารองแบทหรือไอ้แบทลูกพี่ตือ นะฮะปริศนานันทกุลเนี่ยไอ้พาราดอนเนี่ยออกมาประกาศนะครับท่านผู้ชมครับ รับบริจาคไม้กวาด จะเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวก็ดีไม้กวาดที่จะทำจากต้นจากหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะ เป็นการรับบริจาคเพื่อจะไปกวาดจะไปทำความสะอาด เป็นจิตใต้สำนึกที่ดี แต่ มีคำว่าแต่นะ เป็นรัฐบาลมีเงินถุงเงินถังมีเงินเทาเงินหม่นเงินหมองเงินส้มเงินน้ำเงิน เยอะแยะไปหมด งบประมาณอยู่ในมือ ที่เอาไปต่อโมโต จี พี ซึ่งได้ประโยชน์เฉพาะ บุรีรัมย์โมเดล ที่มีการโกงที่ดินพระมหากษัตริย์เขากระโดงอยู่ตอนนี้ทำได้ สี่พัน กว่าล้าน ทำไม เจ้าชายชี้ชัด จะแนะนำนะไอ้น้องนะไอ้แบท เจ้าชายชี้ชัดจะแนะนำทั้งรัฐบาลไอ้หนู หลุมยุบด้วยทั้งรัฐบาลนั่นแหละ เจ้าชายคนนี้จะชี้ชัดและแนะนำนะ สร้างรายได้สร้างงานให้ชุมชนเนี่ย จ้างเขาทำไม้กวาด จ้างเขาทำอะไรก็ได้ที่มันจะเข้าไปพัฒนาในพื้นถิ่นตรงนั้นได้ โดยการไปกู้ บ้านเรือนไปกู้อะไรจ้างเขาซะเขาไม่มีรายได้อะไรเลยมึงเอาเงินงบประมาณของพวกมึงอะ เงินเทาๆน้ำเงินน้ำเงินอะไรของมึงพวกมึงน่ะเอาไปจ้างเขาสิ เอาไปจ้างเขา ไม่ใช่มารับบริจาค รับบริจาคนั้นมันภาคเอกชนเขา เขาทำอยู่แล้ว รัฐบาลมีเงินอยู่ สมองพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงคิดไม่ได้เหรอ สมองหมาปัญญาควายพวกมึงเนี่ย ทุกองค์กรอยู่ในมือ สรรพกำลังทุกอย่างมีแต่ขาดสติ